ว่าสันดาบการสันดาบของควัน
แต่เขาไม่สำหรับ
ใช่ครับใช่ครับ อันนี้หลักกันเดียวกับไอ้พวกเตาซูเปอร์ซัน
อืม
สามารถดัดแปลงเป็น หุงต้มได้แล้วได้หลายอย่างแล้วต่อยอดเป็นเตาเผาถ่าน ซูเปอร์ซันได้เลย
อันเดียวกันไหม
ใช้ประโยชน์ได้เยอะ
ไม่มีควันจริงนะ อ๋อ
น้อยมากครับน้อยมากมันจะมีช่วงแรกนิดเดียว
เหรอ เหรอ
ครับ แต่ปกติแล้วถ้าไปซื้อเขาจะใช้เป็นถัง200 ลิตรมันจะบาง ไม่ทนแต่นี่ผมใช้ของที่เหลือเป็นเหล็กซิงค์มาทำ อันนี้ก็ทนอยู่ได้ประมาณสัก 2-3 ปี
อืมเหล็กหนาเหล็กหนา
เหล็กซิงค์ครับ ถ้าลงทุนหน่อยเป็นเลทใช้ได้ตลอดยาวเลย
เหรอ
ครับ
เออดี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 
อันนี้ผมทำขายที่กรุงเทพตัวละ1,500
เหรอ
สั่งเพียบเลย
เออเพราะกรุงเทพมีปัญหาเรื่องเผาเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
เผาเขาจับ
ดีที่สุดคือป้าข้างบ้านไม่ด่า
ถ้าไม่มีควันเนาะ
ใช่ครับวันน้อย
มีท่านนี้ได้ขยะมานี่ก็เผานี่เลยไม่ต้องไปที่ไหนไกลใช่ไหม
ครับได้ครับเนี่ย
ทั้งถุงนี่ควันไหม รวบปุ๊บเนี่ยเผาควันขึ้นไหม
วันมีแค่
เมื่อสมมติใส่แถวนี้เต็มอ่ะแล้วก็
อ๋อมันต้องใส่ทีละหน่อยทีละหน่อยทีละหน่อย
อ๋อใส่ทีละนิดทีละหน่อย
ครับ ถ้าใส่เยอะก็คือต้องเป็นถังใหญ่ ถัง200 ลิตร
มีประโยชน์เนาะใช้ครัวเรือนในเนี่ย เนาะโครงการนี้คล้ายๆกันเลย นี่อยู่ ตำบลไหน
ตำบลบึงครับ
บนบึง
อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย ครับ เท่าไหร่ครับ อันนี้บอกเอาของเหลือๆมาทำ
อืม
ถ้าทำถัง2 ลิตรลงทุนไม่เกินพัน
อืม
ถ้าเป็นถังใหญ่นะ
ส่วนใหญ่เป็นเหล็กเนาะเหล็กกระถัง
ครับแต่ถ้าเป็นเหล็กมันจะบางครับใช้ไม่ทนแต่อันนี้ผมใช้เหล็กซิงค์
อ๋อ อืม
ถ้ามีสแตนเลสพวกเก่าๆมาทำ
แต่ว่าเป็นแนวช่างทั้งคู่เลยเนี่ย นะเป็นแนวช่างขับ apply เอา เยี่ยมเยี่ยมโอเคขอบคุณมาก กรรมการมาตรวจด้วยแล้วกรรมการใครจะได้ที่หนึ่ง ตรงชี้แจงก็ได้นะ เอาอันไหนครับหนู อันไหนจะได้นำอันไหน
นี่เลยครับ
อันเดียวกันนี่เป็นเอกสาร เอาแล้วทำอะไรนี่นางสาวคนเดียวนี่ ยืนเป็นกำลังใจ
ใครซื้อน้ำแข็งยัง
ใช้ไปซื้อเหล็ก เออซื้อเหล็กยิ่งต้องเผาดูแล้วนี่
ได้ครับได้ครับ
กรรมการขอเผาดูเออเดี๋ยวได้กรรมการคนเขาเดินดูเขา
ได้ครับ
เออโอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก เอา
ครับ
อืม อืม
เอาดึงมาข้างนอกหน่อยเนาะ
ตำบลอะไร คุณปราสาททอง งานแนวช่างเราทำเป็นเหรอผู้หญิงเนี่ย เหรอ เหรอ คนเดียวด้วย แล้วไม่มีช่วยเพื่อนด้วย ต้องใส่นะ ถ้ามันคนต้องทำเพราะมันเป็นงานกลุ่ม เรานำเสนอว่าทำหลายคน เนี่ยทำอะไร ได้เกี่ยวอะไรกับเขาได้ไหม ไม่รู้เรื่องเลยครับ คนทำเราต้องมารวมกลุ่มกันดีแล้วแหละคือทำของสิ่งเหลือใช้มาให้เกิดประโยชน์ ก็เหรียญได้ไหมนี่ ใส่เหรียญได้หรือเปล่า ได้เนาะ เป็นสิ่งประดิษฐ์ จากกะลามะพร้าว อมสินจากกะลามะพร้าว นี่ทำคนเดียวเลยนี่นางสาวเพชรเชียร์ อยากเอาเพื่อนมาลงด้วยเนาะมีครูขอบคุณมากขอบใจมาก มายืน อยู่กลุ่มเขาโอ้คนละกลุ่ม ฮะ อ๋ออยู่กลุ่มนี้ อยากให้คนนี้ไม่พูดนะ present ว่าได้ทำจริงไหมอ้าวพี่ว่าไงพี่อันนี้ทำอะไร
อันนี้ทำ ถังขยะย่อยสลายสำหรับเศษอาหารในครัวเรือนนะคะ
เศษอาหารขยะเปียกใช่ไหม
ค่ะ ค่ะขยะเปียก
อ๋อ
เสร็จแล้ว เราเศษอาหารเราจะมาใส่ตรงนี้อันนี้เราก็จะเอาไปฝังดิน
อืม
ฝังไว้ประมาณนี้
อืม
แล้วก็มีเศษอาหารในครัวเรือนเราไม่มีสัตว์เลี้ยงเนาะเราก็มาเท
อืม
แล้วก็ฝาปิด
ปิดไว้
ค่ะปิดไว้
ไอ้ที่ไปอยู่กับดินก็ไปเป็นธาตุอาหารของดินไป
วัน ไปเป็นค่ะไปเป็นอาหารของต้นไม้แล้วก็ฝังห่างจากต้นไม้ประมาณสัก
อืม อืม
เมตรหนึ่งก็ได้จ้ะมันก็จะดูดซึมเป็นอาหาร
อืม
วันหลังมีอีกเราก็มาเก็บ
จะมีถ้าเต็มทำไง
นะคะ
ถ้าเต็มอ่ะมันเยอะ หรือมันย่อยสลายไม่มีมันเต็ม
มันย่อยสลายค่ะ
ไม่เต็มใช่ไหมถ้าในครัวเรือน
ค่ะ ค่ะถ้าในครัวเรือนแต่ถ้าเรา
อันนี้ ช่วงหนึ่งอำเภอนี่ปกครองเขาให้ทำเลยนี่ใช่ไหมทั้งเปียกอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเรามีบ้านที่ไม่มีพื้นดินก็จะยากหน่อย
ค่ะ
ใช่ไหมถ้าบ้านนี้ไม่มีพื้นดินอ่ะไม่มีดินให้ฝังอ่ะพี่ทำไง
ถ้า ค่ะ เราก็ไม่ต้องเจาะทีนี้เราไม่ต้องเจาะ
อ๋อ มันไม่เลอะ
มันไม่เลอะเราก็เอาน้ำมันไปทำเป็นปุ๋ยหมักไปรดน้ำต้นไม้
อ๋อ ประยุกต์เอาเนาะ
ไปเจือจางค่ะไปเจือจางกับน้ำมันก็จะเป็น เราก็ใส่กากน้ำตาลไปด้วยอย่าให้มันมีกลิ่น
ใส่กากน้ำตาล
ค่ะ เอาประยุกต์
อันนี้ของตำบล ตะกู
ของตำบลตะกูค่ะ
ทำอยู่4 คน
ค่ะ
นางจันดี
ค่ะ
นางพานี
ค่ะ
นางสุทิน
ค่ะ
นายพินัท
ค่ะ
แล้วเราชื่ออะไรมีกับเขาไหม
ชื่อทรงวุฒิครับ
อยู่กลุ่มไหนเนี่ย
อ๋อผมเป็นตัวประกอบครับ
เดี๋ยวงวดหน้าเราทำไอเดียมาแล้ว โอเคขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากขอบคุณ
ค่ะ
อันนี้อะไรครับ
เป็นพลาสติกค่ะนำมาสานเป็นกระเป๋ากล่องหรือว่าพวก
อ๋ออาชีพ เป๋า เป็นคือ
ของใช้ต่างๆ
อ๋อครับ พี่ทำได้หรือเสร็จแล้วเดี๋ยว
เรียนจาก
เป็น
อบตอีกทีค่ะ
อ๋อจะเอาเราอีกทีหนึ่ง
แล้วก็ มาประยุกต์ใช้แล้วก็เรียนรู้เองบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ทำอยู่คนเดียวพี่ทำเองทั้งหมดหรือเปล่า
ทำหลายคนค่ะใช่ค่ะ
ทำเองเหรอสานเองเหรอ
ใช่ค่ะสานเองแล้วก็ขายเอง
ขายเองขายอันเท่าไหร่นี่
แบบนี้ก็80 บาท
อ๋ออันนี้ที่ใส่แก้วเยติเนาะ
ถึง100 แล้วแต่ ใช่
แต่ขายได้ไหมนี่
ขายได้
หมด อันนี้
ก็ไปออกงานที่อำเภอที่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกัน
อ๋อ โอเค ทำสองคน นางครูหลาบกับนางประยูน เขาเฉนียงใช่ไหมนี่ วีวันทองศรีเฉนียงในครูหมู
บ้านกันตรงค่ะ
ตรงกันตรง แล้วครูหมูเคยไปจัด วิชานี้ไหม
ค่ะก็ถ้าไปจัดกิจกรรมเคยเอาจากตัวนี้มาให้
นางสาเป็นนางสาด้วย นี่มีรูปกลุ่มเนาะเป็นกลุ่มโอเค ประยุกต์ใช้ได้ ไม่ต้องไปซื้อเขาเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณมาก ครับ ครับนี่อะไร พูดดังๆโอเค
ถังขยะจากกล่อง
ขยะจากกล่องนม ทำยังไงเป็นยังไงใช้ยังไง อ๋อทิ้งเป็นนี่เลย มันจะทิ้งได้กี่ชิ้นเนี่ย ต้องขยะทิชชู่เนาะ ทำอยู่กี่คนนี่ คนเดียว ครูอภิรักษ์ครูอมรลักษ์ หมอต้น ทำคนเดียวมันจะไม่ได้มีคนช่วยคิดไงใช่ไหม ถ้าทำเป็นกลุ่มมันจะมีคนมาช่วยคิดมาเติมมาต่อ ถ้าเป็นงานโครงงานส่วนใหญ่ก็จะทำเป็นกลุ่ม 4-5 คน ถ้าเป็นงานในเชิงรายงานเป็นรายงานสถานการณ์หมู่บ้านเช่นยุงลายในหมู่บ้านนี่คนเดียวได้เขียนรายงานแต่ถ้าเป็นสิ่งประดิษฐ์แนะนำให้ทำเป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มเราจะช่วยคิดว่าถ้ามันนี้มาเพิ่มเติมมันดูมันไม่แข็งแรงทำไงแข็งแรงเพิ่มขึ้น ถ้ามีผู้ชายแนวช่างมาเขาจะมาเสริมให้มันก็ดีโครงงานเราก็ดีขึ้นเนาะ แต่ก็ดีก็ทำคนเดียวถือว่าเก่งนะเป็นผู้หญิงด้วยทำงานสิ่งประดิษฐ์ด้วย เนาะ แล้วผู้ชายไม่มีเหรอตำบล หัวนี่มาต้นคนละอันกัน
มีอยู่
มาต้นมีคนเดียว
พอต้นมีอยู่คนสองคน มีอยู่ค่ะแต่ว่าไม่ว่างค่ะ
ไม่ว่างมาครับ
ไม่ว่างมา
ไม่ใช่ไม่ว่างมาก็ทำที่ตำบลแล้วก็ส่งตัวแทนมา
ค่ะค่ะ
ได้หมายความทำที่ตำบลตรงไหนว่างก็ทำมาคุยกันแล้วก็เอาผลงานมารายงานน้องก็มารายงานคนเดียวได้ เนาะโอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก ถ้าเป็นผู้ชายเขาจะออกมาเสริมเป็นเหล็กเป็นไม้มันจะแข็งแรงขึ้นใช่ไหมพอเราผู้หญิงเราก็แนวประดิษฐ์เนาะ ขอบคุณมากสวัสดีครับ
ไอ้เป็นกระถาง
ถังอ๋อ เอาปลูกยังไง
จะปลูกไม้ต้นไม้ไว้ด้านบนแล้วก็ใส่ดิน มีผ้าคอยลำเลียงน้ำขึ้นด้าน
รดน้ำอัตโนมัติใช่ไหม
ครับ
ไอ้ไส้นี่มันไส้เทียนใช่ไหม เหมือนทำเป็นน้ำมันเทียนที่มันจะเอาน้ำมันขึ้นไป
ครับ
ทำให้ไม่ตาย
ครับ
โครงงานของม.ต้นม.ปลาย ของม.ปลายใช่ไหมนี่ พัฒพลคำดีเป็นเรา
ครับ
คนเดียวอีก คู่โซ่อีกแล้ว วันนี้บิดเดียวเก่งเนาะ ไม่ได้มาให้ชื่นชมแต่ว่าถ้าทำหลายคนมาช่วยกันคิดนี่ถือว่า ไปดูเขามาจากไหนเนี่ย
ใน YouTube ครับ
แล้วลองทำไว้ดูอย่างมันขึ้นจริงไหม
อันนี้ยังไม่ได้ลองครับเป็นครั้งแรกครับ
อันนี้เพิ่งมาเสนอตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
ต่อไปทำมาที่บ้านทำแขวนมันก็ดีนะ
ครับ
ถ้าเราทำอย่างเข้าใจปุ๊บเราก็ทำต้นที่มันไม่ต้องรดน้ำอ่ะพูดง่ายใช่ไหม
ครับ
แค่มาทำแขวนขึ้นต่างๆนะ ต่อไปทำต้องพยายามทำงานเป็นกลุ่ม ช่วยกันระดมความคิด เนาะเป็นงานเชิงประดิษฐ์ด้านการเกษตร โอเคขอบคุณมากทุกคน มาต่อไปดีครับ
อันนี้ทำโคมไฟสาวน้อยไอศกรีม
โคมไฟจากไม้ไอศครีมแต่ต้องแขวนได้ใช่ไหมแขวนยังไง
แขวนไม่ได้ค่ะไว้ตั้ง
อ๋อ
โชว์
ตั้งโชว์ มันเป็นยังไงเสียบไฟติดไหมนี่
เสียบติดค่ะ
เหรอจริงอ่ะ ไม่ต้องลองหรอกแค่บอกก็ได้เชื่อเดี๋ยวกรรมการเขาไปลองดูเอง เอามีกรรมการไม่ใช่เหรอผมเยี่ยมชมให้กำลังใจ ทุกอันดีหมดเลยเก่งมากเลย นี่ดีทำ3 คนม.ปลายครูพนรัตน์ เป็นกลุ่มนี้อีก2คนอยู่ไหน ณัฐวุฒิกับบุญเกษม บุญเกษมอ่ะ โอเคนี่ครบพูดบ้างมา ช่วยน้องก็พูดบ้างทำอะไรเราทำอะไร เนี่ยเราก็ติดกาว เนาะเราเป็นช่างเนาะ ใครคนคิดทำแบบนี้3 คนเนี่ย
ก็สามคนค่ะ
โหมาคิดร่วมกัน
ใช่
อ๋อ แล้วเปิดถ้าเปิดกลางคืนมันไฟเป็นยังไง
ก็ไฟก็สวยค่ะสวยงาม
สวยบ่มันเป็นพุ่มๆใช่ไหม
ใช่
วิชาโครงงานม.ปลายเทอมหน้าได้ทำอีกไหมนี่หรือจบแล้ว
ทำ
เทอมหน้ายังอยู่ไหม
อยู่ค่ะ
อยู่ก็ได้เสนอโครงงานอีกเนาะ หาโครงงานถ้ามีจังหวะจะส่งเข้าไปประกวดกับเพื่อนกศนเรานี่แหละ มีไหม เขามีของดีๆไปประกวดเลย ผ่านจากได้ก็ประกวดระดับภาคเลย โอเคขอบคุณมาก ทำกันเองนะนี่
ค่ะ
ย้ายบ้านคุณครูทำให้นะ
ค่ะ
<laughs> โอเคเก่งเก่ง ขอบคุณครับ ดีครับ
อันนี้เครื่องรดน้ำต้นไม้อัจฉริยะ
มันอาจจะยังไง
ก็เราเติมน้ำแล้วเราก็กดตัวนี้แล้วน้ำมันก็รดเองครับ
เหรอ
ครับ เราแค่เติมน้ำเข้าไปครับ
เติมน้ำ
แล้วก็เปิดก๊อกไว้
เปิดก๊อก
ครับ
มันหมุนไหมนี่ หมุนไหม
อันนี้เหรอครับ
ไม่ตัวเนี้ยตัวเนี้ยขาแขนเนี่ยไม่หมุน
อ๋อไม่หมุนครับครับ
ก็ต้องใส่ต้นไม้ใต้นี้
ครับ
อ๋อ จะลดต้นอะไรที่คิดไว้
ได้หมดครับที่เป็นต้นไม้ต้นกล้าครับ
ได้หมดเลย ถ้าต้นสูงอ่ะจะตั้งไง
ไม่ครับเรารดได้เฉพาะต้นกล้าครับ
ต้นกล้าต้องการตัวเล็กๆอ่ะต้นเล็กๆใช่ไหม
ครับ ครับครับครับเฉพาะต้น
มันจะชุ่มบ่ถ้าต้นนั้นตั้งตรงนี้มันจะเปียกยังไง
ชุ่ม
ถ้า
เราก็ตั้งให้
กล้า
น้ำมันไหลมาตรงนี้เราก็ตั้ง
ก็มันเกิดอยู่เนี่ย
เราก็ขยับไปครับ
<laughs> ในบนไหนฉลาดตอบ <laughs> เกรียงไกรวรรณพงษ์ธานี เกรียงไกรหรือเปล่า
ครับยังไง
วรรณพงษ์ไหม ธานีอ่ะ
น่าจะไม่ว่างมา
ไม่ได้จะไม่ว่างมาอ๋อ เดี๋ยวช่วยกันทำ ถ้ามันเพียบได้ก็ดีนะ แทนที่เราต้องเพียบต้นไม้ไปหาน้ำเราก็เพียบไปเนี่ย ทำให้มันหมุนได้นิดหนึ่งมันก็จะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ครับ นั่น ไว้ต่อยอดไป
ไปข้างหน้าใช่ไหม
ครับ อันนี้รุ่นทดลองเฉย
เราทดลองป่ะดีดีดีโอเคแสดงว่าทำเองจริงนะนี่สอบได้ใช่ไหม เก่งมากหมดยังขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
เอานี่กลุ่มไหน
ครับ
ว่าเหล็กโคมไฟจากเศษไม้
ครับ
ครับผม ว่าเลยไม่ต้องเขิน
อันนี้ผมทำเองไว้บ้านอยู่นานนานไปแล้วแหละ ครับ
ทำเองไว้บ้านเลยเอามาประกวดเลย
ก็เลย
<laughs>
ทำเฟอร์นิเจอร์อยู่บ้านรับจ็อบทั่วไป
อ๋อเป็นช่างอยู่แล้วเนาะ
ส่วนเพื่อนที่ทำไฟไม่ได้มาวันนี้ ผมก็เลยมา
อ๋อ ผมเลยเอามาจากบ้านผมนี่แหละ
ตกแต่งภายในบ้านนะครับว่าใช้งานอะไรประมาณนี้
เป็นของศิลปะ
ครับ
สันติหรือเปล่า
ใช่ครับ
เนตรภาคนไหน เนตรภา แล้วก็พงศธรไม่มา
ไม่มา
โอเค
ผมทอนเป็นคนติดไฟ
ว่า
มาทำไม้ทาสี
อันนี้ใช้ได้จริงอยู่แล้วเนาะ
ใช้ได้อยู่
ได้จริง
ใช้งาน
นี่ถ้าไปขายคนชอบสะสมของเก่าจะได้ ตกแต่งตามมุมต่างๆเนาะ
ครับแต่งภายในบ้านสวยงาม
สวยงามโอเคเป็นสิ่งประดิษฐ์ โอเค ใครสอนเขียนเนื้อข้างใน ไปเอามาจากไหน
อันนี้ผม ส่วนมากจะลงมือทำ
โอ้พวกเป็นฝ่ายปฏิบัติ
ครับ
เป็นฝ่ายหาข้อมูลเหรอ เนี่ยพวกเอกสารโครงงานที่เกี่ยวข้องรู้จักนั่นคืออะไร บทที่สอง
อันนี้คุณครูจะต้อง
คือดีว่าใช่ไหมโอเค คือพอเขียนปั๊บเรา การรายงานเป็นกระดาษมันสำคัญ รายงานอ่านจากกระดาษมันก็เข้าใจได้มันก็ดีแล้วเราต้องฝึกเขียนเป็นเพื่อ เป็นที่มาที่ไปของมัน
ครับ
แล้วก็การฝึกเขียนด้วยเราลงมือทำ โอเคขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ผมตรวจเยี่ยมให้แล้วนะให้กรรมการทำหน้าที่ก็ชี้แจงก็มีรางวัลด้วยใช่ไหม
มีค่ะ
แล้วแต่กรรมการวันนี้ผมเชียร์ทุกคนขอบคุณมากทุกคนเลยที่จบผลงาน เริ่มทำ